ชมพู่ยายหนิงเล่าย้อนเคยยืนรอรถเมล์แม่รับจ้างทำทุกอย่าง คุณแม่ซุปตาชมพู่อารยาออกรายการตีท้ายครัวและได้พาทัวร์ดูบ้านใหม่สร้างให้คุณยายหรือ ยายหนิงของหลานหลานทั้งสามคนสายฟ้าพายุและน้องเกล นอกจากจะพาดูบ้านสวยๆแล้วยายหนิงยังได้เล่าถึงเรื่องราวสมัยก่อนให้ได้ฟังอีกว่า เป็นช่างตัดเสื้อช่างทำผมเข้ามาเรียนในกรุงเทพ และงานรับจ้างอาชีพแรกเลยที่ได้เงินคือขุดท้องร่องได้เงินวันละสิบห้าบาทเลี้ยงควายได้เดือนละสามสิบบาท คนอื่นคิดว่าแต่ลำบากบางคนเกลียดตอนเด็กเพราะลำบากแต่เราจะบอกว่าสนุกมาก ภูมิใจมากแม่บ้านก็เคยทำจัดเตียงได้เตียงละสองร้อยบาทถูพื้นขัดรองเท้า ซักทุกอย่างเดือนหนึ่งเรารับแค่หกเตียงด้านลูกสาวอย่างชมพู่ก็เล่าถึงตอนเด็กว่าเคยถูกส่งตัวกลับจากอเมริกาเพราะวีซ่าหมดอายุ ยายหนิงเสริมว่าตอนนั้นตั้งใจจะไปอยู่กับตายายที่อเมริกาให้ชมพู่ไปเรียนที่โน้นเลย วีซ่าหมดเป็นจังหวะที่เรากำลังจะต่อพอดีแต่โดนส่งตัวกลับก่อน ชมพู่นึกถึงอดีตแล้วต้องบอกว่าเรามาไกลมาก เคยผ่านบ้านเก่ายังพูดกับแม่เลยว่าป้ายรถเมล์นี้เมื่อก่อนมาที่เคยมายืนรอกับแม่อยากจะขึ้นแท็กซี่แต่ ไม่กล้าบอกภาพที่เห็นว่าชมพู่มีครบทุกอย่างจริงๆและอยู่อย่างหรูหราใส่แบรนด์เนมหมดซึ่งชมพู่ ได้บอกว่าทุกอย่างมีเวลาของมันโซเชียลมีเดียทำให้เราเข้าใจว่าทุกอย่างมันคือเร็วรวยเร็ว แต่ทุกอย่างมีเวลาของมันแต่เราต้องไม่ออกนอกลู่นอกทางเชื่อในความถูกต้อง ต้องอดทนด้วยจะเห็นถึงความสำเร็จหลายคนได้ฟังแม่ชมกับยายหนิงแล้วต่างปรบมือพร้อมๆกับชื่นชมมากๆความสำเร็จมาจากความอดทนและตั้งใจจริงๆดูแบบเต็มๆรายการตีท้ายครัว